สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเที่ยงครับ วันนี้เราก็จะทำการต้มปลานะ ตอนนี้เราได้ต้มเครื่องเคียงไปแล้วนะครับ เราจะต้มปลากดนานะครับทุกคน มาชมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมปลากดนาไว้แล้วนะครับทุกคน นี่คือปลากดนาที่เราหามาได้นะครับ ปลากดนะครับ แล้วก็นี่เครื่องเคียงนะครับ เราจะทำสูตรบ้านๆนะครับ ต้มปลากดนาใส่น้ำพริกขมิ้นนะครับ นี่พี่น้อง ต้มจักสี่โตพอเนาะพี่น้องเนาะ แผ่ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตัวยั่วๆเลยนะ แม่ไข่พี่น้องเนาะ ต้มสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พาแม่กินนะครับ ต้มสี่ตัวพอนะครับ เดี๋ยวมันกินบ่เบิดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิเสียของ แล้วก็จะหมักเกลือไว้ แล้วก็ไปฟรีซตู้เย็นไว้ทำกินวันหลังนะครับ นี่ ปิดตู้เย็นไว้นะครับพี่น้องนะฮะ ต้มปลากดนานะครับ วันนี้นี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮา บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะ พาพี่น้องบ้านเฮาไปเบิ่งนี่ครับ ใส่ไปแล้วนะครับ สี่ตัวนะครับ ไซส์กำลังพอทานนะครับ บ่ใหญ่มาก แต่ว่าก็ไข่อยู่นะครับทุกคนนะครับ ไปก็จะใส่เครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอมครับ ใส่ลงไปน้องบ้านเฮา ต้มลาวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเราเสริมใบมะกรูดเข้ามาให้มันหอมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพริกที่เราจะเอาใส่นะครับ 4 เม็ดนะครับทุกคน ใส่ขมิ้นนะครับ เหลืองๆเลยพี่น้องเด้อ เอาแบบให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเลยนะครับ หอมนะครับ หอมขมิ้นนะพี่น้องเนาะ ผักก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเนาะ ต้มจากโตปลาน้ำร้อนๆนี่แหละครับ หามดแดงบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ปลาตัวนี้เก็บก่อน โอเค นี่ แล้วนะครับ ใส่ มันก็จะเหลืองๆเลยนะ ใส่เข้าไปก็เหลืองเลยพี่น้องเห็นบ่ ครับผม เหลืองเลย ใส่พริกที่เราตำใส่ขมิ้นนะครับ เหลืองอุ้ยเลยพี่น้อง ต้มปลากดนาหรือว่าแกงปลากดนาบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึงนะครับพี่น้องเนาะ จึงให้มีรสชาตินะครับ ผงชูรสนะครับ สุกแล้วเลยพี่น้องเนี่ย มันสุกแล้วนะครับทุกคน ใส่น้ำปลาเข้าไป เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การแกงปลากดนาสูตรบ้านๆของเรานะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ยั่วๆนะฮะ อาหารบ้านนอก ซดน้ำก่อนพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อน แซ่บขนาดพี่น้องบ้านเฮานะครับผม มากินข้าวเที่ยงด้วยกันเด้อพี่น้องบ้านเฮากับแกงปลากดนา ขอจบบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ